พระบอกว่าอโหสิอโหสิอืมอย่าจองกรรมจองเวรต่อกันเลยพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาขอให้เจอแต่สิ่งดีๆขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะขอให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ใต้ตึกเนาะรอดปลอดภัยอืมคุ้มครองผู้ประสบอุทกภัยนะคะแล้วก็คุ้มครองหน่วยงานทุกคนนะผู้ช่วยเหลือหน่วยกู้ภัยเนาะชีวิตในโลกนี้จะจุนเจืออยู่ได้ ด้วยความดีการกระทำและคำพูดมันจะการันตีตัวเองไปในวันข้างหน้าภาพพจน์ไม่ว่าเราวาดอะไรไว้เราทำอะไรไว้วันนี้มันยังอาจไม่เห็นผลแต่ถ้าไปข้างหน้า อีกห้าปี เราจะเห็นผล ว่าสิ่งที่เราทำมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราหรือว่าจะผลักดันให้ตัวเราเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมันก็อยู่ที่การกระทำเพราะโลกออนไลน์ปัจจุบันนะคะสายตาหูตา เอฟ ซี เนาะทั่วโลกที่ติดตามทุกเรื่องราวในโลกออนไลน์นะทุกข่าวข่าวอืมบางคนเราติดตามมาเป็นสิบปีนะฮะมีบ้างข้อดีบ้างเสียบ้างแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เขาทำนะภายผิดพลาดเขาแก้ไข นะฮะเดินหน้าด้วยผลงานอืมบอกเลยว่าคนไทยนะให้อภัยกันง่ายๆนะจริงๆทุกๆคนนะข้ามไปเงียบซักก็จบแต่นี่ยัง พอสิเงียบเงียบกำลังสิมีความสุขจากหน่อยก็กำมาตกห่างให้ตื่นอีกแล้วเรื่องนี้ค่อยกัน เงืดในหัวใจแต่กว่าล่ะเนาะ เลือกที่จะสร้างดราม่าเพื่อเป็นประเด็นประเด็นเพื่อเป็นกระแสกระแสเพื่อเป็นเงินเป็นทองนะอ่ะเข้าใจยายจ๋าเข้าใจแต่ภาพพจน์ที่มองว่าความเสียอืมสิ่งที่ไม่ดีมันย้อนเข้าหาเจ้าของตาคนทั้งโลกนะอืมเดี๋ยวนี้กรรมยังมาช้านะกฎหมายก็ไปตามขั้นตอนแต่ นะลงทันในโลกออนไลน์นี่ว้ายโพสต์ขึ้นมาปั๊บหนึ่งนาทีปั๊บโอ้โหตับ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  อ่ายิงเจาะเหมาะเจาะจงไปกอง คนที่บซอบเขาแล้ววายยำกันยิ่งกว่ายำใหญ่ก็เห็นเห็นกันอยู่ในเมื่อเราสร้างภาพหรือว่าสร้าง ตัวตนมานานนมเป็นกี่ปีเนาะระดับใหญ่โตโอฬารทำไมไม่เอาประสบการณ์นั้นหรือว่าเน้นเน้นอืมดราม่า เป็น ผลประโยชน์และรายได้อืม no สน no care ใครเกลียดก็ช่างนะฮะเออพอได้ต่อยอดไปวันๆบ่นอ อืมเนาะถ้าบอกว่าทุกชีวิตอ่ะอืมห้าปีทั้งหมดที่ผ่านมาสร้างภาพให้พวกเราหลงเชื่ออืมในความดีแล้ววันนี้ก็ยังเริ่มต้นทำเหมือนเดิมแล้วอีกห้าปีข้างหน้า สิเอาคำใดมาแก้ไข ให้กับตัวเจ้าของละสาวเอ้ยพินิจพิจารณา อืมหยุดพูดและตั้งใจทำงานทำการสร้างผลงานรวยรวยขึ้นให้เขาเบิง เนาะเออลบล้าง สิ่งที่เกิดขึ้นด้วยตัวเจ้าของทำได้เด้เชื่อยายเถอะ เออเห็นจากใจเลยเนี่ยบอกตรง สติสติอายุมากแล้วเอาประสบการณ์เป็นครู นะไม่ใช่ว่า เด็กน้อยเพิ่งจะเจอปัญหาชีวิต จริงๆเชื่อยาย โอ้ยค่อยละปีดค่อยละปวดหัว ค่อยละเสียดาย ค่อยละบทคำซีเว้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นครูให้ไม่ได้เลยนะเป็นบทเรียนให้ไม่ได้เลยแต่กลับว่า ตอกย้ำซ้ำซ้ำถูกกระทำ ไม่จบไม่สิ้น ทั้งๆที่เขา เจริญรุ่งเรืองไปไกลบ่มีเวลามาโอยเอาถึงแล้ว นะ สะกิดให้เดือดอีกเนาะพอบ่มีเวลาเดือดหรอก กิจการใหม่กำลังเริ่มต้นอยู่ ไปโนสนโนแคร์เราเอาผลงานดีกว่าพอเอ้ย นะ